You on my mind ฉันเริ่มจะคิดเริ่มจะคิดเริ่มจะสงสัย
พระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับ พี่น้องประชาชนชาว สงขลาทุกภาคส่วน ภัยยาเสพติดเป็นปัญหาที่ นานาประเทศยอมรับ ว่าต้องมีการแก้ไขปัญหาร่วมกันทั่วโลก ดังนั้น มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ จึงกำหนด ให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหา ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ยังส่งผลกระทบต่อบุคคลรอบข้าง ครอบครัว และชุมชนเช่นกัน จังหวัดสงขลา จึงได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญ ในการร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน อีกทั้งการให้โอกาส ผู้เคยหลงผิด ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อช่วยกันหาทางออกส่งเสริม ให้เข้าสู่กระบวนการบำบัด และสามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข
ลัง
อย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคม
เพื่อสังคม
ประเทศชาติ
ประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติด
ปลอดภัยจากยาเสพติด
3
สำหรับภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจนะคะของทุกท่านที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวทัชนก
คลินิก 21 Health Wellness Center หรือว่าสถานีเติมสุขนะคะ ก็มีกิจกรรมที่โกนะคะ ชิงรางวัลนะคะ เป็นบิงโกยาเสพติดนะคะ ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจิตที่เป็นยาเสพติด